โอเคอ่ะพี่เต้ครับเวลาเราแก้สมการสองตัวแปรเนี่ยหลัก y สำคัญมันคืออะไรนะครับอ่าพี่พูดแบบไม่ขี้ yes แบบอย่างง่ายเลยครับน้องคือมันมีหลักอยู่ประมาณ สองสาม หลักก็คือเช่นเอาสมการมาบวกมาลบกันหรือมึงจะทำเป็นการจัดรูปแทนค่าซึ่งวันนี้เราจะเสนอการจัดรูปแทนค่าวิธีควายๆง่ายๆเลยนะครับคือน้องเฮ้ยถ้าเราแหกตาว่าตอนนี้เรามีสองสมการแล้วเราสังเกตว่ามันมีสมการหนึ่งที่แม่งเฮ้ยเชี่ยเป็น y เท่ากับเลยเว้ยหรือมันอาจจะไม่ได้เป็น y เท่ากับก็ได้นะมึงอาจจะต้องเอาอันนึงมาจัดรูปซึ่งถ้ากูเห็นว่าไอ้เชี่ยนี่คือ y เท่ากับกูแม่งก็เอาไอ้ตัวแทน สอง เอ็กซ์ เนี่ยสองลบ x เนี่ยกูพูดผิดนะยัดเข้าไปในรู y สมการนี้และสมการที่นี่ก็จะแปลสภาพเป็น x บวกสามวงเล็บทั้งหมดคูณสองลบ x วงเล็บปิดเท่ากับสิบขั้นถัดไปก็คือโอเคพี่ก็คงจะใช้สมองหมาปัญญาควายเอาสามกระเด้าคูณเข้าไปน้องก็จะกระเด้าได้ว่า x บวกสามคูณสอง หกลบ สาม x เท่ากับสิบโอเคไอสัตว์ตรงนี้ชัดมากเลยก็คือมึงย้ายลบ สาม เอ็กซ์ ไม่ใช่ย้ายแล้วกันนะมึงเอามาจ้ำรวมกันอะ x ลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ แต่หกย้ายข้างไปลบหกลบกับสิบได้บวกสี่แล้วมึงเอาลบสองที่อยู่หน้า x เราเรียกว่าเหี้ยแม่งคูณนะจำนวนเต็มลบที่คูณย้ายไปมึงเอาไปหารและ x ที่มึงจะได้ก็สี่หารลบสองได้ลบสองหลังจากนั้นมึงได้ x เท่ากับลบสองก็ลองเอากลับไปแทนในสมการอันนี้ที่มันเขียนว่า y เท่ากับสองลบ x มึงก็คงจะแอนแอนแบบคิดเร็วๆนะถ้าแทน x ด้วยลบสอง สองลบลบสองมึงได้ y เป็นสี่นี่คือชุดคำตอบของไอ้ข้อเหี้ยนี่ถ้ามึงลองเห็นภาพตรงนี้แบบไม่หลุดควายเบาะอะไรเลยนะครับมึงลองเลือกดูว่าถ้าพี่ให้ตัวอย่างอันนี้มา x แบบนี้ y แบบนี้มาสมการนี้แก้ได้ x ได้ y เท่าไหร่มึงจัดมา